จากบ้านจระแมเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราช 231 ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม หุ่งเฮืองความเจริญรุ่งเรืองจากอดีตสู่ปัจจุบัน เมืองธรรม เมืองแห่งธรรมะ เมืองแห่งวัฒนธรรม และเมืองแห่งธรรมชาติ ร่วมภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ที่บรรพบุรุษก่อร่างสร้างเมือง เจริญรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้ ร่วมเฉลิมฉลอง 231 ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม ตลอดปี 2566 ด้วยกันนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานี หนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับท่านพี่น้องชาวอุบลราชธานีและท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบลวันพุธที่ 23 สิงหาคม 2566 โดยกระผมนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัด จะได้มาพูดคุยกับพี่น้องชาวอุบล พร้อมด้วยผู้บริหารจังหวัด แล้วก็ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ก็จะมาสลับสับเปลี่ยนกันจัดรายการนะครับ พยากรณ์อากาศประจำวัน นะครับ วันนี้มีฝนฟ้าคะนอง60% ของพื้นที่ฝนตกหนักเป็นบางแห่ง ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 33 องศา ต่ำสุด 26 องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับสถานการณ์น้ำท่าณวันที่ 22 สิงหาคม ระดับน้ำวนณสถานีวัดน้ำ M7 อำเภอวารินชำราบ ระดับตลิ่ง 112 เมตร รทก.ระดับปัจจุบันวัดได้ 107.47 เมตร รทก.ลดลงจากวันก่อนหน้า 14 เซนติเมตร ต่ำกว่าระดับตลิ่ง 4.53 เมตร มีแนวโน้มลดลง ระดับน้ำโขงสถานีวัดน้ำ KHO อำเภอโขงเจียม ระดับตลิ่ง 103.53 เมตร รทก.ระดับปัจจุบันวัดได้ 97.62 เมตร รทก.ลดลงจากวันก่อนหน้า 56 เซนติเมตร ต่ำกว่าระดับตลิ่ง 5.91 เมตร มีแนวโน้มลดลงนะครับ สถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนนนะครับ 21 สิงหาคมบาดเจ็บ 55 รายไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังการใช้รถใช้ถนนนะครับ ดื่มไม่ขับ ง่วงไม่ขับ หมั่นดูแลตรวจสภาพรถให้ดีก่อนขับขี่ ใช้ความเร็วในการขับขี่ ไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือตามที่ป้ายจราจรกำหนด ต่อพรบประกันภัยรถอย่างต่อเนื่องนะครับ วันที่ 23 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันระลึกการค้าทาสและเลิกทาสสากลนะครับ โดยทางองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโกได้ประกาศวันนี้ขึ้น เพื่อระลึกถึงการค้าทาส โดยในระหว่างคืนของวันที่ 22 ถึง 23 สิงหาคม คริสตศักราช 1791 เกิดเหตุการณ์ลุกฮือของทาสที่นำไปสู่การเลิกการค้าทาสข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งจุดกำเนิดของการค้าทาสในอดีตเกิดจากการขายเชลยศึก ให้แก่พ่อค้าชาวอาหรับของหัวหน้าชนเผ่าต่างๆในทวีปแอฟริกา เพื่อนำไปเป็นแรงงานทำงานหนักในตะวันออกกลาง และต่อมาเมื่อพ่อค้านักเดินเรือจากยุโรปแล่นเรือ ไปถึงแอฟริกาก็ได้เข้าร่วมในการค้าทาสเพื่อนำไปขายในยุโรป ทำให้การนำทาสมาเป็นสินค้าแลกเปลี่ยนมีการขยายตัวอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นธุรกิจที่ทำกำไรมหาศาล จึงเกิดการแย่งชิงทาส ชาวป่าเริ่มมีการขัดขืนต่อต้าน เกิดการปล้นลักพาตัวนำกองกำลังไปจับตัวเพื่อนำมาขายเป็นทาส สำหรับการจุดสิ้นสุดของทาสเกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่2ได้ยุติลง จากชัยชนะของฝ่ายสัมพันธมิตร ได้มีการจัดตั้งองค์การสหประชาชาติขึ้นเพื่อความร่วมมือระหว่างประเทศ ในการส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการเคารพสิทธิมนุษยชน และเสรีภาพขั้นพื้นฐานสำหรับมนุษย์ทุกคน โดยไม่คำนึงถึงเชื้อชาติ เพศ ภาษา หรือศาสนา อย่างไรก็ตามครับ แม้การค้าทาสในปัจจุบันจัดเป็นสิ่งผิดกฎหมาย แต่ในบางประเทศยังคงมีการค้าทาสหรือใช้แรงงานผิดกฎหมายไม่ต่างจากทาส รวมถึงการค้าแรงงานข้ามประเทศ การบังคับค้าประเวณีและการค้าแรงงานเด็ก สำหรับในประเทศไทยนะครับ การเลิกทาสเกิดขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ซึ่งสมัยนั้นได้รับอิทธิพลจากตะวันตกในหลายๆด้าน มีการพัฒนาประเทศให้ทันสมัยทัดเทียมนานาอารยประเทศ ซึ่งเป็นหนทางหนึ่งที่จะป้องกันภัยคุกคามจากมหาอำนาจตะวันตก โดยพระองค์ทรงประกาศใช้ พระราชบัญญัติเลิกทาส รศ. 124 ถือเป็นการเลิกระบบทาสและระบบไพร่ในสยามประเทศ โดยในส่วนของทาสนั้น พระราชบัญญัติเลิกทาส รศ. 124 ให้ลูกทาสทุกคนเป็นไทยตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2448 ส่วนทาสประเภทอื่นที่ไม่ใช่ทาสในเรือนเบี้ย ทรงให้ลดค่าตัวเดือนละ 4 บาท นับตั้งแต่เดือนเมษายน พ.ศ.
2448 เป็นต้นไป นอกจากนี้ยังมีบทบัญญัติป้องกันไม่ให้คนที่เป็นไทยแล้วกลับไปเป็นทาสอีก ทำให้วันที่ 1 เมษายนเป็นที่รู้จักกัน ใน ฐานะวันเลิกทาสของประเทศไทยครับ ขอประชาสัมพันธ์ภารกิจและกิจกรรมสำคัญของจังหวัดนะครับ เมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาเวลา 10 นาฬิกา ณ ห้องประชุม UBE 109 บริษัทอุบล ไบโอเอทานอล จำกัดมหาชน หมู่ที่ 9 ตำบลนาดี อำเภอนาเยีย กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าทรงลักษณ์วรภัย เป็นประธานเปิดการสัมมนาเพื่อสร้างเครือข่ายผู้ผลิตมันสำปะหลังอินทรีย์ในกลุ่มจังหวัด โครงการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์ กิจกรรมส่งเสริมการผลิตมันสำปะหลังอินทรีย์ ภายใต้โครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปี งบประมาณ 2566 ของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 การสัมมนาเพื่อสร้างเครือข่ายผู้ผลิตมันสำปะหลังอินทรีย์ในกลุ่มจังหวัด เป็นกิจกรรมภายใต้โครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 โครงการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์ กิจกรรมส่งเสริมการผลิตมันสำปะหลังอินทรีย์โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างเครือข่ายผู้ผลิตมันสำปะหลังอินทรีย์ในกลุ่มจังหวัด และพัฒนาความรู้ในกระบวนการผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์ ยกระดับสินค้าเกษตรของกลุ่มจังหวัด ให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน สอดคล้องกับความต้องการของตลาด และเพื่อเปิดโอกาสให้เกษตรกรในพื้นที่ ได้เข้าถึงการบริการองค์ความรู้ ให้ได้เข้ามาเรียนรู้เทคโนโลยีการผลิตใหม่ๆ ช่องทางการตลาด ข้อมูลข่าวสาร การเลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ ตลอดจนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเกษตรกรด้วยกันเองนะครับ ทางนี้ครับการสัมมนาดังกล่าวมีกิจกรรมหลักจำนวน 2 กิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมที่ 1 เป็นการสัมมนาเพื่อสร้างเครือข่ายผู้ผลิตมันสำปะหลังอินทรีย์ในกลุ่มจังหวัด ณ ห้องประชุม UBE 109 ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ พบปะกันแสดงความคิดเห็นนำไปสู่การพัฒนา มันสำปะหลังอินทรีย์ในกลุ่มจังหวัด ให้ตอบสนองเป้าหมายการพัฒนาภาคการเกษตร กิจกรรมที่ 2 เป็นการลงพื้นที่ ศึกษาดูงานจุดสาธิตก่อนฤดูการผลิตณแปลงเกษตรกรนายชุมพลเวชสิทธิ์ หมู่ที่ 9 บ้านหนองแปน ตำบลนาดี อำเภอนาเยีย ซึ่งได้นำนิทรรศการองค์ความรู้เกี่ยวกับการปลูกมันสำปะหลัง มาให้เกษตรกรได้ศึกษาเรียนรู้จำนวน 4 ฐานเรียนรู้ ได้แก่ ฐานเรียนรู้ที่ 1 การจัดการแปลงตามมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ โดยสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 4 จังหวัดอุบลราชธานี ฐานเรียนรู้ที่ 2 การผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ โดยสถานีพัฒนาที่ดินอุบลราชธานี ฐานเรียนรู้ที่ 3 การใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อลดต้นทุนการผลิตและฐานเรียนรู้ที่ 4 การผลิตมันสำปะหลังเพื่อเชื่อมโยงการตลาด โดยบริษัทอุบลไบโอเอทานอลจำกัดมหาชนนะครับ สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ก็มีเกษตรกรในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 เข้าร่วมจำนวน 100 รายประกอบด้วย จากจังหวัดอุบลราชธานี 70 ราย อำนาจเจริญ 10 ราย ศรีสะเกษ 10 ราย และยโสธร 10 รายนะครับ ซึ่งเป็นเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์ กิจกรรมส่งเสริมการผลิตมันสำปะหลังอินทรีย์ภายใต้โครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากท่านหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารบริษัทอุบลไบโอเอทานอลจำกัดมหาชน และหน่วยงานภาคีในจังหวัดอุบลราชธานีครับ เมื่อวันที่ 22 สิงหาคมเช่นเดียวกันครับ เวลา 11 นาฬิกา ณ หอประชุม สหกรณ์การเกษตรม่วง 30 อำเภอม่วง 30 กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าสมเพชรสร้อยสาคูเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมพื้นที่ปลอดการบังคับคดี หรือ Execution Free Area Project ภายใต้แผนปฏิบัติการขับเคลื่อนผลงานเพื่อคัดเลือกรับรางวัล United Nations Public Service Award หรือ UNPSA โดยสำนักงานบังคับคดีจังหวัดอุบลราชธานีได้คัดเลือกอำเภอม่วง 30 เป็นพื้นที่เป้าหมายเพื่อดำเนินโครงการดังกล่าว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในภารกิจของกรมบังคับคดีและกฎหมายทั่วไปในชีวิตประจำวันให้กับประชาชนทั่วไป กลุ่มเปราะบาง รวมทั้ง ร่วมกับเครือข่ายและทีมงานต่างๆ ในพื้นที่เป้าหมายเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ และทัศนคติที่ดีต่อกรมบังคับคดี และเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันในการเข้าสู่การบังคับคดีให้กับประชาชนในกลุ่มเปราะบางอีกด้วยครับ โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการจากพื้นที่อบต.เหล่าบก อบต.ดุมใหญ่ อำเภอม่วง 30 จำนวน 50 คนครับ และวันที่ 22 สิงหาคม เวลา 9:30 น.นะครับ นางพัฒนันยังตรงประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุบลราชธานี ได้มอบหมายให้นายสมมาตรโพธิ ในอำเภอพิบูลมังสาหารตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจ นางสาวรัตนาพร อังคุระศรี นักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนเทศบาล 1 บ้านโพกลาง เยาวชนผู้ได้รับทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ ซึ่งชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุบลราชธานี ได้สนับสนุนทุนการศึกษา 1,000 บาท โดยมีดร.สิริมาเมวดี ศิระธนิตรา นายกเทศมนตรีเมืองพิบูลมังสาหาร คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหาร นายนิพนธ์ธัญภัทรานนท์ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล1บ้านโพกลางคณะครูอาจารย์หัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่อำเภอพิบูลมังสาหาร ร่วมตรวจเยี่ยมและสมทบทุนเพื่อให้กำลังใจเยาวชนผู้ได้รับทุนดังกล่าว ในพื้นที่อำเภอพิบูลมังสาหารอีกจำนวน 4,300 บาทณโรงเรียนเทศบาล1บ้านโพกลางครับ จากนั้นเวลา 11 นาฬิกานายสมมาตรโพธิ ในอำเภอพิบูลมังสาหารร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้ใหญ่บ้านในตำบลไร่ใต้ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจและมอบเครื่องอุปโภคบริโภคและไข่ไก่ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์วิเชียรโกเจ้าอาวาสวัดป่าปากโดมได้เมตตามอบให้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้ประสบอัคคีภัยโดยท่านในอำเภอพิบูลมังสาหารได้มอบเงินสมทบอีกจำนวน 1,000 บาทเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยณบ้านเลขที่ 22 หมู่ที่ 4 ตำบลไร่ใต้อำเภอพิบูลมังสาหารซึ่งกิจกรรมดังกล่าวก็สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDG นะครับ 3 เป้าหมายได้แก่เป้าหมายที่ 1 ขจัดความยากจนทุกรูปแบบในพื้นที่ เป้าหมายที่ 3 สร้างหลักประกันว่าคนมีชีวิตมีสุขภาพดีและส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีสำหรับทุกคนในทุกวัย และเป้าหมายที่ 17 เสริมความเข้มแข็งให้แก่กลไกการดำเนินงานและฟื้นฟูหุ้นส่วนความร่วมมือระดับโลกและการพัฒนาที่ยั่งยืนครับเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาครับกระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าสมเพชรสร้อยสะกู เป็นประธานเวทีสาธารณะออนไลน์ ราษฎรถามราชการตอบเรื่องปีนี้น้ำจะท่วมอุบลไหม ซึ่งเป็นเวทีตอบคำถามข้อสงสัยของพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำการบริหารจัดการน้ำการเตรียมรับมือสถานการณ์อุทกภัยรวมทั้งภัยแล้งที่อาจจะเกิดขึ้นผ่านช่องทางออนไลน์ระบบซูมพร้อมไลฟ์สด ซึ่งเวทีดังกล่าวจัดขึ้นโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีมูลนิธิสื่อสร้างสุขอุบลคอนเน็กต์ Open Chat เตือนภัยพิบัติอุบลราชธานีกับเกษตรกรกลุ่มกินสบายใจโดยมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมตอบคำถามในรายการเวทีสาธารณะออนไลน์โดยมีนายสุชัยเจริญมุขยนันท์เป็นผู้ดำเนินรายการเป็นการเชื่อมการสื่อสารข้อมูลระหว่างภาครัฐ และประชาชนซึ่งเป็นการลดช่องว่างในการทำงานรวมถึงสร้างการมีส่วนร่วมในการเตรียมรับมือกับสถานการณ์ภัยพิบัติต่างๆร่วมกันภายในจังหวัดอุบลราชธานีของเราครับประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องชาวอุบลและนักท่องเที่ยว ชมปรากฏการณ์ทางธรรมชาติกุ้งเดินขบวนณแก่งลำดวนอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีครับ ปรากฏการณ์กุ้งเดินขบวนเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่1ปีมีครั้งเดียว ชมกุ้งนับหมื่นๆตัวเดินขบวนอวดโฉมในช่วงค่ำคืนณแก่งลำดวน ภายในศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าอุบลราชธานี แก่งลำดวนอำเภอน้ำยืนตลอดเดือนกันยายน 2566 โดยจะเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวได้เข้าชมกุ้งเดินขบวนตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 กันยายน 2566 ระหว่างเวลา 18 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ในการเข้าชมปรากฏการณ์กุ้งเดินขบวน ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวทุกท่าน ปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ครับ ลงทะเบียนเข้าชม ผู้เข้าชมเตรียมไฟฉายรองเท้าให้พร้อมก่อนเข้าพื้นที่เข้าประจำจุด เพื่อรับฟังข้อมูลเบื้องต้นและข้อควรปฏิบัติในการเข้าชมกุ้งเดินขบวนก่อนรับบัตรคิวเข้าชม กุ้งเดินขบวนและประจำจุดรอการเข้าชม เข้าชมกุ้งเดินขบวนณช่องทางเข้าและออกจากจุดชมกุ้งเดินขบวนณช่องทางออกที่กำหนดไว้โดยขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวทุกท่านปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดนะครับ ทั้งนี้ครับทางศูนย์ศึกษาธรรมชาติแก่งลำดวนปากนำเรียนว่าปรากฏการณ์กุ้งเดินขบวนเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ บางวันอาจจะไม่ได้พบกุ้งเยอะเท่าที่คาดหวังอาจมีบางเวลาที่กุ้งอายบ้างง่วงบ้าง จึงไม่ขึ้นมาเดินขบวนให้เราเห็นและขอแนะนำผู้ที่จะเข้าชมว่าให้พกไฟฉายและอุปกรณ์กันฝนไปด้วยเผื่อกรณีฝนตกโดยสามารถเข้าเที่ยวชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าอุบลราชธานีโทรศัพท์ 0972123951 0878753712 หรือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท.สำนักงานอุบลราชธานีโทรศัพท์ 045 243 770 ครับเรื่องสุดท้ายครับสภากาชาดไทยและเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ขอเชิญทุกท่านร่วมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลตลอดเดือนสิงหาคมตามกำหนดการและสถานที่ต่างๆดังนี้ครับวันพุธที่ 23 สิงหาคม 8:30 ถึง 13:30 ณ กองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีวันพฤหัสบดี 24 สิงหาคม 8:30 ถึง 13:30 หอประชุมที่ว่าการอำเภอนาเยียวันศุกร์ที่ 25 สิงหาคม 8:30 ถึง 12 น.มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีและวันเสาร์ที่ 26 สิงหาคม 9:30 ถึง 14:30 บริษัทในเครือสิริมหาชัยจำกัดอำเภอเมืองก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมกันบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ตามกำหนดการและสถานที่ข้างต้นนะครับวันนี้รายการหมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่อีกครั้งนะครับสำหรับผมก็คือวันจันทร์ที่ 28 สิงหาคมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ต้นเทียนพรรษาประเภทติดพิมพ์ ความละเอียดอ่อน ประณีต และความชำนาญในการต่อลวดลาย วิจิตรบรรจง เทียนแกะพิมพ์นับล้านชิ้น ร้อยเรื่องราวพุทธชาดก ปรากฏสู่สายตาชาวโลกอย่างสง่างาม เทียนอุบลยนต์ได้ตลอดเดือน 6-31 สิงหาคม 2566 ที่วัดพระธาตุหนองบัวอุบลราชธานี จัดแสดงต้นเทียนประเภทต่างๆ ให้ยนต์อย่างใกล้ชิด และทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ มีตลาดแลง สินค้าชุมชน การแสดงแสงเสียง และดนตรีในสวน เทียนอุบลยนต์ได้ตลอดเดือน 122 ปี ถวยราชใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา จังหวัดอุบลราชธานี